เชิญสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่วงใหม่ค่ะ ช่วงนี้มีชื่อว่าซอฟหิว เพราะหิวนะคะก็เลยออกมาหาอะไรกินอืมแล้ววันนี้นะคะ ประเดิมคลิปแรกด้วยการมาที่ร้านร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่ซอฟทานมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะคะ และพิกัดที่ซอฟยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ยืนอยู่ในย่านรามคำแหง ยี่สิบสี่ นะคะ ใกล้ๆ เอ แบค หัวหมากนะคะ หรือว่าพิกัดชัดเจนกว่านั้นก็คือซอยหัวหมาก สามสิบเอ็ด นั่นเองอ่ะเพราะงั้นนะคะซอฟหิวตอนนี้ขอประเดิมด้วยร้านอาหารจะเดินนี้เลยค่ะ เหล่ากุ้ยบะหมี่อัศวินนะคะและบะหมี่อัศวินคืออะไรอาจจะสงสัยใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดินตามซอฟมาเลยค่ะซอฟจะพาไปดูว่าบะหมี่อัศวินเหล่ากุ้ยเนี่ยเป็นยังไงตามมาแล้ว <laughs> อยากจะบอกว่าเพื่อเทปแรกของซอฟหิวเนี่ยซอฟตั้งใจหิวมาเลยนะ คือตั้งใจมากินเลยนะคะนี่ค่ะ หน้าปากซอยหัวหมาก สามสิบเอ็ด นะคะ เน้นว่าหน้าปากซอยเลยค่ะนี่ ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่หน้าร้านเหล่ากุ้ยบะหมี่อัศวินแล้ว เอาละค่ะและนี่ก็คือประตูสู่ร้านเหล่ากุ้ย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามเข้ามาเลย มาแล้วค่ะ ชัว ยินดีต้อนรับสู่ร้านเหล่ากุ้ยค่ะ เป็นไง เข้ามาแล้วอีกโลกหนึ่งเลย เห็นพี่อัศวินข้างหลังไหมคะ และนั่นก็คือความหมายของร้านบะหมี่อัศวิน เพราะจะมีอัศวินมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยทีเดียว รู้สึกเป็นเจ้าหญิง <laughs> เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวซอฟขอตัวหาโต๊ะนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูที่นี่เนี่ยมีอะไรเด็ดสะระตี่บ้าง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะคะบรรยากาศร้านเก๋ไก๋สุดๆ บอกแล้วดูจากภายนอกเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเข้ามาเนี่ยจะมีร้านอาหารเก๋ๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะซอฟหิวภูมิใจนำเสนอ เมนูอาหารค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูเยอะมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวซอฟเนี่ยจะสั่งมาเป็น sample ให้ดูว่าเมนูที่นี่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงซอฟขอตัวสั่งก่อน สั่งอาหารค่ะ เอาช็อกโกแลตค่ะ ราดหน้าเศรษฐีค่ะ เอาส่วนหอยนางรมค่ะ แล้วก็เอาน้ำแข็งเปล่าหนึ่งเป๊ปซี่ขวดสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วระหว่างที่เรารอนะคะ โอ้ได้แล้วขอบคุณค่ะ น้ำมาแล้ว มาค่ะ ระหว่างรอเราก็แกะน้ำกินรอก่อนเลยนะคะ อืม ซ่าสดชื่น มีอย่างหนึ่งซอฟไม่เข้าใจว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะเวลาเรากินเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบ <laughs> มันต้องมีแอะต้องมีแอะห้อยท้ายแล้วเป็นทุกครั้งที่กินไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่า <laughs> ชดานี่เลยค่ะ เมนูที่ซอฟสั่งทั้งหมดก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว ดูสิคะ อลังการงานสร้างมากเลยใช่ไหมคะ จริงๆที่นี่เนี่ยเขามีเมนูหลากหลายมาก แต่ว่า สี่ เมนูในวันนี้ที่ซอฟสั่งนะคะ เป็นเมนูที่ซอฟชอบทาน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวซอฟหิวขอ present one by one เลยแล้วกันนะคะ มาเริ่มกันที่จานแรกค่ะที่ซอฟทานบ่อยที่สุดได้แก่จานนี้ค่ะ นี่จานนี้มีชื่อว่าช็อกกะรีนะคะ มันก็คือข้าวผัดผงกะหรี่ทะเลค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งที่ซอฟชอบคือ ดูปริมาณความอึกของกุ้งและปลาหมึกสิคะ กินทีรู้สึกฟินเหมือนอยู่ชายทะเลเลยทีเดียวเชียว <laughs> ว่าแล้วตอนนี้หิวมากค่ะ ซอฟหิวหิวมาก ยังไงก็ลุยหม่ำช็อกกะรีก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่เอาหนวดปลาหมึกเนี่ยแหละค่ะ จัดมาค่ะคำใหญ่ๆช็อกกะรีคำที่หนึ่งพร้อมหนึ่งสองสามอ้าว อืม ปลาหมึกเด้งมากซอฟหิวรู้สึกฟินค่ะ <laughs> จานต่อมาเราจะมาดูกันที่อ๋อส่วนหอยนางรมมมมมมมนะคะยังไงก็รุกเข้ามาดูใกล้ๆค่ะจำนวนหอยนางรมค่ะเพื่อนๆดูสิคะดูความอัดอั้นและแน่นเนื้อของหอยนางรมที่เตรียมพร้อมจะกระโดดเข้าท้องแล้วโอ้โหควัน หิวใช่ไหมล่ะคะใครดูตอนดึกๆเนี่ย <laughs> รู้สึกสะใจ <laughs> นี่เลยค่ะหอยนางรมนะคะซอขอจิ้มตัวใหญ่ๆได้ไหม นี่เลยโอ้ส่วนหอยนางรมจากร้านเหล่ากุ้ยถ้าทุกคนพร้อมแล้วให้ดูใกล้ๆละอองควันอีกหนึ่งครั้ง สะใจค่ะสำหรับใครที่อยู่ตอนนี้หนึ่งสองสามหอยนางรมอ้าว อืม ดูความอร่อยสิคะ อื้อหือเต็มน้ำเต็มเนื้อมากและนี่ก็คืออส่วนหอยนางรมกระทะร้อน <laughs> ถึงตอนนี้นะคะซอฟหิวภูมิใจนำเสนอที่เด็ดไครสแม็กซ์มากของตอนนี้นะคะได้แก่เมนูนี้เลยค่ะราดหน้าเศรษฐีเย้ ค่ะเศรษฐียังไงดูสิคะดูให้ดีๆนี่คือปริมาณกุ้งใหญ่กว่านิ้วชี้ซอฟอีกปลาหมึกก็ชิ้นใช่ว่าจะยอมแพ้กุ้งนะคะยอมแพ้ที่ไหนล่ะดูโอ้โห มีความอึกอยู่ในนั้นค่ะและที่สำคัญนะคะราดหน้าเศรษฐีของเราเนี่ยมีเป๋าอะฮือด้วย <laughs> มีเป๋าฮือเนอะโชว์ความรวยไปอีกค่ะใครสั่งเมนูนี้นะคะขอให้ร่ำขอให้รวยเศรษฐีเงินทองพันล้านเงินทองไหลมาเทมาสั่งกินทุกวันเลย <laughs> แค่หน้าตาราดหน้าเศรษฐีก็เร้าใจแล้วแต่ที่เซ็กซี่กว่าคือรสชาติเรามาจ้วงเลยค่ะ <laughs> ขอประเดิมด้วยกุ้งอันใหญ่ยักษ์อาชนะ ดูความกุ้งนี่ โอ้ยใหญ่มาก กุ้งพร้อมหนึ่งสองสามคือใหญ่มากอ่ะอ้าว อืม ไม่เคยกินกุ้งที่เต็มปากเต็มคำขนาดนี้ค่ะ ขอพักกุ้งเอาไว้ก่อนค่ะ อีกทีเด็ดหนึ่งที่ซอฟอยากจะทานนะคะ นี่เลยค่ะ เป๋าฮื้อนะคะ ขอจัดเป็นจานเล็กๆนะคะเป๋าฮื้อมีผักแล้วก็มีเส้นกรอบๆด้วยให้ดูเส้นค่ะนี่ เป็นเส้นใหญ่ที่ผ่านการทอดมานะคะซอฟว่าเส้นอย่างนี้กินอร่อยนะนี่ ฟังเสียงนะคะ เราได้เส้นมาแล้วนี่ ประกบด้วยเป๋าฮื้อนะคะ อืมถ้าเป็นเพื่อนพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเป๋าฮื้ออ้าว เส้นที่ทอดกรอบเนี่ยมีความอร่อยมากค่ะ เป็นกระเป๋าฮื้อแล้วแบบละลายเลยอะแกและนี่ก็คือราดหน้าเศรษฐีค่ะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเมนูในวันนี้จากร้านเหล่ากุ้ยอ่าสำหรับซอฟหิวในตอนนี้เนี่ยซอฟขอโหวตให้เมนูราดหน้าเศรษฐีเป็นเมนูที่อร่อยเด็ดที่สุด ดูจากเนื้อและเครื่องสิคะ มันเด็ดมากไม่กล้าเถียงเลยทีเดียวเชียวนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรากินคู่กับเป๊ปซี่ รสชาติที่มีก็อร่อยเด็ดสระตีพุ่งขึ้นไปอีกค่ะ <laughs> สำหรับซอฟหิวตอนต่อไปเพื่อนๆอยากให้ซอฟพาทุกคนไปหิวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาหิวด้วยกันดีกว่านะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ซอฟและเหล่ากุ้ยบะหมี่อัศวินขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน